นี่แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยทุกคนจะต้องกลับมาสนใจที่จิตนะคะของตนเอง เพราะเหตุว่าถ้าเป็นจิตที่ไม่เดือดร้อนเพราะเหตุว่ามีความรู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่มีใครสามารถที่จะไปจัดการเปลี่ยนแปลงความคิดความเห็นของคนได้ แต่ว่าขณะใดก็ตามที่เราคิดถึงคนอื่นนะคะคิดด้วยความสงบของจิตนะคะ คิดด้วยเมตตาคิดด้วยการรู้เท่าตามความเป็นจริงว่า นี่คือโลกและก็โลกต้องเป็นอย่างนี้เพราะเป็นโลกที่ยังมีกิเลส เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าโลกจะเดือดร้อนเป็นไฟแต่ว่าคนที่มีสติปัญญาเนี่ยค่ะก็ยังสามารถที่จะ มองโลกหรือว่าเห็นโลกหรือว่าเหตุการณ์ไม่สงบต่างๆด้วยจิตที่สงบได้ แต่ว่าจะไปแก้อกุศลจิตหรือกิเลสของคนอื่นนั้นไม่มีทางเลยนะคะนอกจากช่วยกันให้เขาเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องว่าโลกจริงๆนะคะก็อยู่ที่จิตของแต่ละคน